ทุกคนครับทุกคนเฮ้ยตอนนี้ผมถูกมัดติดกับจรวดนะทุกคนเฮ้ยทำไงดีอะทุกคนช่วยผมด้วยนะครับเฮ้ยทำไงดีทุกคนเอ๊ะทุกคนนั่นไงทุกคนปุ่มกดไลค์ทุกคนช่วยกดไลค์นะครับทุกคนนะช่วยหน่อยทุกคนโอ้ยไม่งั้นผมต้องไปดวงจันทร์แน่ๆเลยทุกคนไปหาอีลอนมัสก์แน่เลย ช่วยด้วยเอ้ยทุกคน ขอบคุณมากเลยนะครับผมถ้าผมไม่มีทุกคนเนี่ยอาจจะไปดวงจันทร์ไปแล้วก็ได้นะครับทุกคนขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะครับทุกคนนะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่กับผมฟรีโต๊ดกันเช่นเคยนะครับผมในวันนี้ทุกคนนะผมก็จะมาช่วยเพื่อนๆผมนะครับโดยการแปลงร่างเป็น Titan ClockMan นะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมให้ดูโมเดลนะครับนี่ทุกคนนี่คือโมเดลของ Titan ClockMan ทุกคนนะก็จะเป็นตัวแบบหัวนาฬิกาครับทุกคนนะแต่ว่าไม่ได้อยู่ในจักรวาลหลักของ Skibidi นะทุกคนนะแต่มันจะมาจากของอะไรอะทุกคนโดมสตูดิโอสตูดิโอสักอย่างทุกคนใครรู้ก็คอมเมนต์กันมานะครับทุกคนนะโอเคส่วนวันนี้ทุกคนนี่คือคำถามประจำคลิปนี้ทุกคนนะคือพี่จะให้เลือกนะครับทุกคนว่าฝั่งไหนคือ Skibidi ตัวจริงนะครับทุกคนนะถ้าใครเลือกซ้ายก็คอมเมนต์ว่าซ้ายนะครับทุกคนใครเลือกขวาคอมเมนต์ว่าขวานะครับทุกคนนะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดแล้วทุกคน3 2 1จึ๊บ <laughs> ผมไม่เปิดหรอกทุกคนอ่ะเปิดก็ได้ปึ๊บปึ๊บทุกคนครับ Skibidi ตัวจริงคือฝั่งซ้ายนะครับทุกคนส่วนฝั่งขวาก็เป็น Skibidi เหมือนกันแต่ว่าเป็น Skibidi Roblox Noob โอเคใช่มันคือ Skibidi Noob ทุกคนนะโอเคทุกคนนะใครที่ชอบคลิปแบบนี้ทุกคนนะก็ขอไลค์คนละ1ไลค์ขอคอมเมนต์คนละ1คอมเมนต์แล้วก็ subscribe คนละ1 subscribe ครับทุกคนนะก็ถ้าใครพร้อมสำหรับคลิปช่วยแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับผม let's go ว้าว
นี่เพื่อนนี่มันป่าไผ่เหรอเนี่ยหรือว่าป่าอ้อย
อืม
ปลาไผ่ครับเพื่อน
ไผ่ไผ่นะตองอ้อยมันไม่สูงขนาดนี้นะเราว่าเออ
โอ้แต่ว่าไผ่ใบมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
นี่เราว่าก็น่าจะประมาณนี้แหละรกๆหน่อยอะประมาณนี้แหละ
โอ้โหวันนี้มาอยู่ป่า
โอ้นี่มัน
เออ
ไผ่นะครับทุกคน
กอไผ่นี่ต้องมีงูเขียวแน่นอน
ก็วันนี้ก็พิเศษนิดนึงทุกคนผมลง
เออระวังนะเพื่อนมีอะไรอยู่ในกอไผ่หรือเปล่า
mod ใหม่เข้ามานะครับเป็น mod biome ใหม่นะทุกคนนี่ mod อันนี้เลย mod รูปโลก
เออแต่ที่สำคัญอะถ้ามีไผ่แบบนี้มันต้องมีหมีแพนด้าใช่ไหมเพื่อน
แล้วก็ลง mod แบบ
อ๋อ
หมี
สลั
ใช่
แพนด้าหมีแพนด้า
บ Titan ClockMan ทุกคนเป็น
หมี
mod
เอ้ย
แพนด้าชอบกินไผ่
หยุดเวลาครับทุกคน mod นี้เจ๋งมาก
ใช่ เราตัดไผ่ไปหาพี่ไปให้หมีแพนด้ากันไหม
ลิ้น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 พันเหรอบอล
ได้
เออกันนิดนึงโอ้โหอะไรอ่ะ
หมีแพนด้าชอบกินไผ่
ไอ้บอดลิ้นพันทุกคนผมว่าลิ้นพันบ่อยๆนะครับว่า
ใช่หมีแพนด้าหมีแพนด้า
ต้องไม้
แต่ไหนหมีแพนด้า
มันจะมีเหรอ
ตั้งเยอะตั้งแยะต้องมาแย่งอีก
ทุกคน
เอ้ยเพื่อนผมเจอแล้ว
พูดถึงหมีแพนด้าเดี๋ยวผมเสกให้แล้วกัน
เจออะไรเพื่อน
เจออะไรเพื่อนหมีแพนด้าเหรอเอ้าโ
อ้าว
นี่หมีแพนด้าทุกคน
อ้แค่หมู
เอ้าทำไมแถวนี้หมูเต็มเลยวะ
เฮ้ยทุกคนนี่ไงหมีแพนด้าเฮ้ย
นี่มันดอกอะไรเนี่ย
นี่ไงผมเสกให้ผมเสก
ไหนไหน
ทุกคน
ให้
โอ๊ย
เข้ามาดูเร็ว
ไอหมีแพนด้า
กังฟูแพนด้า
บอสตัดไผ่ให้มันเร็ว
อุ้ยตัดไผ่เหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มันคือกังฟูแพนด้าทุกคน
หมีแพนด้าเออ
นี่ไง
เดี๋ยวเรา
อโ
ไผ่ได้แล้ว
จะแกล้ง
ป
เอาไปด้วย
พิมพ์นะครับเราจะ
อโป
โอ้กินไผ่
แกล้งเป็นแพนด้าก่อนแล้วกัน
อโปกินไผ่ไหมเฮ้ย
เลย
อโป
แต่
เอาไผ่กินสิ
ทุกคนที่สำคัญไม่ใช่มีแพนด้าธรรมดาตรงนู้นมีแพนด้าแดงด้วย
เออ เออใช่นี่นอนอยู่ไอ้แพนด้า
เออ
เออแพนด้า
ฉันคืออะไรนักรบมังกร
นั่นคือนักรบมังกร
มังกรเหรอเอ้ยนี่เป็นอโป
อโป
อโป
โอ้แต่ทำไมนายไม่กินไผ่เนี่ยนายไม่เก็บมันไปกินเนาะ
โอเคทุกคนหมดเวลาของอโปแล้วเราต้องเปลี่ยนชื่อเป็นคอกแมนทุกคน
เอ้ยแต่ว่าผม
อโป
งั้นเรากินเอง
ไอ้ ที่มันไม่กินไผ่เพราะมันชอบกินไอ้นี้หรือเปล่าตองก๋วยเตี๋ยวอ่ะก๋วยเตี๋ยว
ทุกคนมันใกล้มืดแล้วทุกคนผมเกรงว่ามันจะมี Skibidi
อ๋อใช่เพราะว่ามันเป็นนักรบ
เออ
ทุกคนซึ่งผมรู้สึก
มังเก
ใช่
ว่ามันก็น่า
ใช่นักรบมังเก
ก๋วยเตี๋ยว
กลัวนะ Skibidi เนี่ยใน
เออ
mod ไอ้นี่
แพนด้า
โอ้แพนด้าเต็ม
นะทุกคนมันน่า
มี
เลย
กลัวนะทุกคนผมจะ
แพนด้าแดงแล้ว
ทุกคน
บอกให้
ถ้าแพนด้าแดงมันกินไผ่ไหมอะเพื่อน
เออไม่รู้เหมือนกันลอง มาให้ดูปึ๊บกินไผ่ไหมหนูไม่กิน
กินข้าวไหม
ไม่กินด้วย
ไม่กินเลย
ไม่กินหรอกมันไม่อยากยุ่งกับเองอะฟอร์ด
เฮ้ยแต่ว่าทุกคนเฮ้ย
เฮ้ยทุกคน มาจากไหนเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมา
เฮ้ย
Skibidi โผล่มาเฮ้ยทุกคน
จากไหน ทุกคน
Skibidi มีอยู่ในป่าไผ่
ทำไงดีทำไงดีมันทำร้ายแพนด้าแดง
เฮ้ย เดี๋ยวนะ Skibidi มัน
เฮ้ยเราต้อง
ทุกคนผมจะหยุด
ทำร้าย
ปกป้องหมี
เวลาไว้
เฮ้ย
นะเพื่อนเฮ้ยเรา
นี่แกทำร้ายหมีทำไ
ทำร้ายหมีแพน
เฮ้ย
มันทำร้ายหมี
ม
เดี๋ยวนะ
แพนด้าเอ้า
ฮะเวลาหยุดใช่ปะ
ทุกคน
ใช่แล้วล่ะ
จู่ๆเวลาก็หยุดเออ
สาวาดู
นั่นสิสัตว์ทุกตัวมันหยุด Skibidi ก็หยุดเออ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ใช่ละ
เกิดอะไรขึ้นวะ
แต่พวกเราไม่เป็นไรเหรอเพื่อน
เฮ้ยแต่ทุกอย่างหยุดหมดเลยอะ
อย่างหยุดเวลา
หมูปลาก็ไม่
ใช่มัน
เฮ้ยเกิด
เคลื่อน
จะหยุดแค่ monster ครับทุกคน
อะไรขึ้นกับโลกนี้เนี่ย
ผมต้องหาต้นตอนะเพื่อนผมอยากย้อนเวลาผมอยากหยุดเวลาอะไรอย่างนี้ได้อะเพื่อน
เดี๋ยวผม จัดการ
เฮ้ย
ให้นี่เดี๋ยวผมจัดการให้
เออ
เฮ้ยใช่ทุกเราตัดต้นไม้พวกนี้มันก็
อ๋อใช่
ไม่เป็นไรเฮ้ย
นี่ตายไปซะ
เวลากลับมาเดิมแล้ว
เวลากลับมาเดินแล้ว
Skibidi ฮ่า
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ย เอ้ยแต่ Skibidi มันหายไปแล้วหรือว่าเวลาหยุดเพราะไอ้พวก
เออ
Skibidi พวกนี้เนี่ยมันเป็น
นั่นสิ
ฉันว่าพวกนายต้องรีบสร้างบ้านนะไม่งั้นพวกนายต้องโดน Skibidi หรือว่า
ไม่ใช่ดิ Skibidi ไม่น่าจะมีพลังขนาดนี้วะตอง
อ๋อมันเป็น
กองทัพ Skibidi
เราก็ว่า
ตัวกาก
แน่
งั้นว่ะ
ใช่ไหม
อย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ
ไป ไป ไปหาสาเหตุกันเถอะ
นี่มันจะค่ำแล้วป่าไผ่
ทุกคนมันจะข้ามแล้วจริงวะ
รกมาก
เฮ้ยเพื่อนผมเจอนาฬิกาตกอยู่ตรงเนี้ย
เออเออนี่มันคือนาฬิกาเอ้ย
ไหนนาฬิกา
Skibidi มาไอ้กล้องเก็บนาฬิกา
Skibidi เก็บนาฬิกาก่อนเผื่อมันจะหยุดเก็บแล้ว
เฮ้ยมันอยู่ไหน Skibidi
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่หรอกมี
นี่ไง
Skibidi
แต่ฉันนี่แหละที่หยุดได้
เฮ้ยมันไม่หยุดอะ
เฮ้ยไอ้ Skibidi นี่หมีเฮ้ยข้างหน้าก็มีกล้อง
ตรงนี้ก็มีทุกคน ผมหยุดให้แล้วกัน
ไอ้ตอง
มันเหมือน
ไหน
นี่หยุด
จะตามตอง
ไหน
ตองอะ
ให้พวกนาย
นะเนี่ย
ผมจะช่วยตองเอ้ยเวลา
ต้องรีบสร้างบ้านนะฉัน
ไม่อยู่แป๊บเดียว
หยุดแล้ว
จะบอกให้
เวลาหยุด
Skibidi
เราต้องตีมันถ้าเราตีมันตอนนี้มันจะตายไหมเพื่อน
นี่เดี๋ยวฉันจะช่วยฉันช่วยตี
ไม่ตองข้างหลังสกิก็มีเอ้ยตรงนู้นก็มีตรงนี้ก็มีเอ้า
เดี๋ยวนะ
เอ้ย
นาฬิกาตรงนี้กล้องอันนี้มันอยู่ตั้งนานยังอ่ะนาฬิกา
เนี่ยเพิ่งมีผมเพิ่งเห็นเหมือนกัน
นี่ฉันช่วยตีฉันช่วยตีนะ
เฮ้ย
ที่ทักไอ้ตองอะ
ตีเก็บได้ไหมอ่ะเก็บไม่ได้เอ้ย
แล้ว เราตีมัน
เวลา
ตอง
เฮ้ยมันตี
เอ๋ยจงเด
ทุกอย่างมันหยุดเวลา
นาฬิกาพอิ
น
ใช่เหรอ
ผมว่า
นี
เฮ้ย
อันนี้แหละ
เอ้ย
่
นาฬิกานี่แหละเพื่อนคือต้นตอของพลังแน่เลย
นี่ไง
ใช่เหรอ
แปลว่าต้องมีคนอยู่ที่นี่
เพราะว่าเป็นไปได้
ว่าได้เวลาปรากฏตัวทุกคนเอ้
กล้อง เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ยไม่นะ
เราโดนอะไรยิงเนี่ย
นี่
เฮ้ย
Skibidi ก็ยังมาเจอไอตัวนี้อีกทุกคน
ผีมันมีปืน เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยแต่ว่าเวลามัน
ปึ๊บ
แพนด้า
กลับมาหยุดอีกแล้วเอ้ยกล้อง
ปึ๊บ
เวลายังหยุดอยู่
ใช่ทุกอย่างมันหยุด
ปึ๊บ
โอ้
อีกแล้วเพื่อน
มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกนี้เนี่ย
ปึ๊บ นี่พอเรา
เออว่ะไป
ให้เวลามันเดินต่อมันก็จะแบบ
จบแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวผมเอานาฬิกานี้ไปด้วย
อุ้ย
โอเคนี่คือวิธีช่วย
ดีกว่า
เออกล้อง
เพื่อนๆ
ไปสิ
น่าจะเป็นของขลังนะไป
ใช่ใช่
ขึ้นดีกว่า
ไป
ผมไม่กล้าใช้มันอ่ะไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ทุกคนเราไปหาที่อยู่ดีกว่า
พวกเจ้าเข้าใจผิดแล้วล่ะ
ฮะ
เออ เฮ้ยข้างหลัง
ฮะ
เฮ้ย คอกแมนเออ
คอกแมนช่วย
ไม่นะฉัน
ไอ้
คอกแมนทำไม
จะหยุดเวลาเอาไว้
ตายเนี่ย
ฉันจะหยุดเวลาเอาไว้เอง
เอ้ย
มันไม่ทันแล้วคอกแมน
เฮ้ย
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 คุณคอกแมน
ฉันขอโทษพวกนายจริงๆนะที่ฉันหยุด
เอาทำไม
คุณ
เวลาไว้ไม่ทันนะ
ไม่เป็นไรครับ
ใช่แต่ว่าพวกหนูตายกันไปแล้ว
หนูจะซอมบี้นี่มัน
คุณ
ว่าแต่พวกนายรู้จักชื่อฉันได้ไงเนี่ย
เพราะว่าคุณเป็นนาฬิกาไง
เฮ้ย ใช
คุณออกจะดังจะตายคุณไม่รู้เหรอ
่
เอางี้แล้วกันนะระหว่างที่เวลาหยุดนะพวกนายต้องรีบหาอาวุธนะก่อนที่มันจะฉันหยุดเวลาได้ไม่นาน
ใช่
ใช่
นะ
นี่แถวนี้มันมีแต่ไผ่จะเอาอาวุธที่ไหนล่ะ
ใช่
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวฉัน
คุณ
เออ
จะให้อาวุธจากดาวโลกแล้วกันนะเดี๋ยวฉันหาแป๊บ
นี่ไง อาวุธ
ได้
เอาได้ครับ
จากดาว
เลยได้เลย
ได้ครับ
โลก
ตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยอ่ะ
โอ้คอมแมนโคตรเท่เลยว่ะดูดิ
อาวุธจากดาวโลกจะทำอะไรได้เนี่ย
เออ
นี่อาวุธที่มันรออยู่เดี๋ยวฉันจะทำให้เวลามันเดินต่อนะแล้วพวกนาย
คอกแมน
โอเคครับ
ก็หยิบอาวุธแล้ววิ่งแล้วนะแล้วค่อยไปแบ่งกันทีหลัง
โอ
ได้
ได้ครับ
เคครับ
เลยครับ
โอเค3 2 1
3 2 1ฮึบเก็บแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่รู้แล้วเก็บแล้วฮึบขอคนเดียว 3
โอ๊ย
วิ่ง
อันเลย
โอ๊ย
วิ่ง
ไปเลยไปไปไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย ขอหลบก่อนขอหลบก่อนขอหลบก่อน
ทำไมฉันวิ่งไม่ทั
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนจังหวะนี้
น
ฟอร์ดเอามาไอ้ฟอร์ดเอามา
โอ๊ยเราวิ่ง
เอาไปเอาไป
เดี๋ยวฉันจะหยุดเวลาให้อีกรอบนะ
ไม่ทัน
โอ้โอเค
โอ อเค
จะตามไปหาเพื่อนๆเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
อยู่แล้วเวลาอยู่แล้ว
คุณพลังของคุณคอกแมนนี่คือโคตรสุดยอดอะตองเอาไป
โอ้ย นี่หนูได้กลับ มาหาเพื่อนแล้วเนี่ยเอาไปเก็บ
ไอ้ฟอร์ดไปฆ่ามันกันอยู่นี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไหนไหนมันสูง
มันลอยอะเวลามันถูก
เอาผมพร้อมฆ่าแล้วครับหยุด
โอ้ยฉันจะ
เวลากลับมาเลย
นี่ฉันมีที่จะบอกถ้านายตีมันรัวๆมันก็จะตายเลยนะฉันจะบอกให้
หนูจะ
มันน่าจะตายแล้วแหละผมตีไปเยอะมากเลยเนี่ย
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ฉันทำให้ดูนี่
โอ้
โอ
ตองไม่เป็นไรมาเอาที่เราโอเคโอ้
้
นี่ไงต้องได้แล้วฟอร์ด
จะว่าไปคุณคอกแมน
นี่ระวังตรงนั้นนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่านะ
ไอ้
ตีมัน
หยุดเวลา
เอ้ยเอ้ย
โอ๊ยคุณหยุดเวลาไม่ทันเนี่ย
อ้าวสายไปแล้วเหรอ
ตีมันตีมันตีมัน
แล้วโอ๊ยตีโดนกล้องเลยเนี่ยเราน่าจะตีมันไม่ได้เพราะเวลาหยุดอยู่
นี่ คอกแมนได้โปรดพาพวกผมออกไปจากป่าก่อนได้ไหมมันซอมบี้เยอะมากเลยอะ
ได้เลยเดี๋ยวฉันจะพาไปที่ตรงนั้นแล้วกัน
โอเคครับ
โอเค
โอเค
ผม
หนูจะ
ครับ
ครับคุณคอกแมนโอ้
ตามคุณไปครับเออแล้วหนูจะข้ามน้ำได้ยังไงเนี่ยหนูต้องว่ายน้ำไปสินะคุณ Clockman
เดี๋ยวฉัน
อุ้ย
ว้
ช่วย
เฮ้ย
า
เนี่ยเธอรีบวิ่งไปไหนเนี่ยเห็นไหม
โอ้ หนูขอโทษครับคุณ Clockman
นี่ฉันรู้นะว่าเธอเป็นคนสะเพร่ามากเลยเนี่ย
เออ Oh
โอ้คุณคอกแมนอย่าไปด่าเขาเลยครับ
my god คุณ Clockman หนู
โอ้เขาสะเพร่านิดหน่อยเองคุณคอกแมน
เวลาเอ๋ยจงเดิน
โอเคห
ว้
โอ้
นูจะ
าว
เฮ้ย
โอ๊ย
โอ้ยซอมบี้ตรงนั้นมันทำท่าแปลกๆเหมือนมันจะเข้า
ซอมบี้มันกลับมาเดินอีกครั้ง
เหมือน
มาฉันจะจัดการมันเอง
ระวังนะคุณเองระวังโดนยิงนะ
เลย
ได้เลยได้เลย
นี่คุณคอกแมนคุณไม่มีอาวุธระยะไกลบ้างเลยเหรอ
คุณโอ๊ยคุณ Clockman คุณทำอะไรคุณ
โอ้
ฉันมีแต่ระเบิดเลยพวกนายเอาหรือเปล่า
ระเบิดมัน
เอา
หนูอยากได้เหมือนกันนี่ไงเพื่อน
เอา ทางนู้นก็มีอุ้ย
เพื่อนเอาไหม
แต่ว่า
เอา
เราจะ
ก็ต้อง
ไอ้
ให้กล้อง
ระวังพวก Skibidi ด้วยนะเฮ้ยพูดถึงก็
ตองระวังโดนยิงนะ
นี่ Skibidi มาโอ้
มาเลย Skibidi นี่พวกนายทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้ต๊อบทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะทุกคนเห็น Skibidi ปะ
นี่มันยิบช่วยหรือยิบแกล้งกัน
ไอ้บ้าเอ๊ย
นี่
วะทุกคน
คุณคอกแมนครับ
ว่าไง
ไป ออกจากป่าได้ไหมไปแบบว่าในเมืองอย่างนี้มันมีบ้างไหม
อุ้ย
ฉันว่ามันคงจะไกลเกินไปนะฉันว่าอยู่บนนี้ก็ปลอดภัย
คุณ Clockman
โอ
แค่พวกนายไม่ปาระเบิดใส่กันนะ
้ย กล้องมา Skibidi เพื่อนขึ้นมาทุกคนขึ้นมา
ผมมาจัดการให้เองเขาอุตส่าห์ให้วุฒิเรามา
ตีมัน
เอางี้กันถ้าจะหยุด
เราช่วยตี
อุ้ย
เวลาให้แล้วกันนะ
มาริกาอยู่ดีแล้ว
เดี๋ยวฉันจะใส่ของที่จำเป็นเอาไว้ในกล่องตรงนี้แล้วกันพวกนายก็มา
โอเค
โอ
หยิบเอาได้แล้วกั้นนะ
หนูจะขึ้นไปหาคุณครับคุณ Clockman
ได้เลยครับคุณคอกแมนของมากครับโอ้แต่ Skibidi มันติดตามคุณมาหรือเปล่าเนี่ยคุณคอกแมน
อืม
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะยังไงก็ระวังเจ้า
คุณ Clockman
G-Man Skibidi ด้วยล่ะ
G-Man Skibidi อย่างนั้นเหรอ
พี่
ใช่
มันเ
แมนก็อยู่แถวนี้เหรอ
แล้ว
ป็นหัวหน้าของเจ้าพวกนี้ใช่หรือเปล่าครับ
นั่นน่ะสิหนูจะขึ้นไปหาเพื่อน
เขาจะให้อะไรเราน่ะ
ต้องขึ้นมา ไม่รู้เหมือนกันน่ะเดี๋ยวต้องรอดูเขานะ
หนู ไหนดูสิ
แต่ว่าทุกอย่างตอนนี้แบบโอ้ Skibidi
ใช่เขากำลังมอบของให้เราอยู่ในกล่องใบนั้นแต่ว่าไอ้พวกซอมบี้มันจะขึ้นมาหาพวกเราไม่ได้เพื่อน
เยอะ ไม่
เขาจะให้อะไรเราเนี่ยนานจังเลย
ตอนนี้เวลาถูกหยุดไว้อยู่โดยคุณแมนยังไงล่ะตอง
โอ้โฮคนนี้
โอ้
หน้าตาหล่อเหลาตัวให๊ใหญ่เนาะ
รอให้เขาให้เสร็จก่อน
น่าจะรอตัวใหญ่
โอ้มันเหมือนอวกาศเลยอ่ะ
นี่ ดู
คุณเอา
โอ
เอาละฉันคิดว่าแค่นี้พวกนายก็น่าจะไม่ตายเป็นโง่ๆแล้วนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
้
อะ
ไม่ใช่
โอ้ยอะไรอ่ะ
คุณ Clockman
ไหนขอลองใส่ดูสิ
เอ้ยฉันก็อยู่ดาวนี้ตั้งนานฉันไม่เห็นมีใครจะทำอะไรฉันได้เลยพวกนายถึงตายง่ายอย่างเนี่ยฮะ
โอ้ยคุณก็คุณเป็นถึงคอกแมนนะพวกเรามันมนุษย์ธรรมดา
นั่นนะ
เอางี้
ใช่ไหมอะตอง
รีบใส่แล้วกันเดี๋ยวฉันจะให้เวลาเดินต่อนะ3
ใช่ แล้ว
2 1
โอ้ย
เฮ้ยคุณ Clockman หนูกลัว
ไม่ต้องกลัวเรามีปืนแล้ว
ไหนลองยิงหน่อยสิ
ก็จะบอกว่าฉันสามารถทำให้เวลามันเดินช้าด้วยนะเดี๋ยวฉันจะลองทำให้ดู
โอ้
โอ้
นี
Oh
่
โอ้
โอ
my god
้
อย่างมันช้าไปหมดเลยทุกคน
ชอบไหมชอบไหมแบบนี้ฉันว่าอยู่อย่างนี้
นี่
ไม
ต่อไปก็ดีเหมือนกันนะ
หนูว่ามันชักจะ
่เอาดีกว่าคุณฮอกแมน
ไม่เอาเลยมันเหมือนในหนัง The Matrix เลย
ถ้างั้นก็ให้ทุกอย่างเร็วขึ้นดีไหม
นี่ Skibidi
เอาทุกอย่างเร็วขึ้นเป็นยังไงอะคุณ
โอเคตอนนี้ทุกอย่างเร็วขึ้นแล้วล่ะ
เออไอ้ Skibidi ตัวนั้นทำไมมันไม่ตาย
ไหนอะ โอ้ เฮ้ยเราเดินไวขึ้นทุกอย่างมันไวขึ้นเลยอะตอง
เออผมรู้สึกว่ามันก็เร็วขึ้นอยู่นะ
เดี๋ยวฉันจะลองไปสำรวจแถวนี้โอ้ยมี
นั่นน่ะดิ
Skibidi แถวนี้ด้วยแฮะอันตราย
ใช่
ใช
จริง
่
โป้ง
โอ๊ยมันตายแล้วครับ
คุณ ว่าไปผมมีเรื่องจะถามอ่ะ
ๆว่าไง
คุณสามารถแบบว่าพาผมย้อนอดีตอะไรอย่างนี้ได้ปะ
เอ้ย
เฮ้ยไอ้ Skibidi โผล่มา
ย้อนอดีตเหรอ
คุณ ย้อนอดีตอะครับ
ถึงนายจะย้อนไปมากเท่าไหร่ก็พาเขากลับมาไม่ได้หรอกนะ
อืม Skibidi ไอ้ Skibidi ตายไปเสีย
ผม
โอ๊ยทำไมเวลา slow อย่างงี้เนี่ย
<laughs>
โอ้ยมัน slow มากเลยอะ
เออ Skibidi ตายแบบ slow slow โอ
ฉันก็สโล
ผมอยากกลับไป
๊ ย
อดีต
หนูก็อยากไป
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยจู่ๆมันก็เร็วขึ้น
โอ้ นี่มันเวลามันไวมากโอ๊ยๆตกน้ำเลยเนี่ยเดินไวเกินไป
โอ้
ไหนเจ้าหนูจะไปช่วยเธอเอง
ไม่หนูขึ้นมาแล้วครับคุณ Clockman
โอ้
โอ้ยดีมากดีมาก
โอ้
เออ
หนูอยาก
อื
แต่ว่าคุณ
ม
Clockman ครับผมมีคำถามอยู่อย่างหนึ่งที่อยากจะถามคุณมากๆเลยนะตอนนี้
ว่าไง
ซอมบี้มาแล้ว
เออคือชุดของคุณอ่ะที่มันเป็นสีทองนี่ทองจริงหรือเปล่าครับคุณ Clockman หรือว่าทองปลอม
อ๋อทองปลอมมานะ
นี่
อ้าวเอ้ย
<laughs> ด้านหลังด้านหลังไอ้หนุ่มด้านหลังไอ้หนุ่ม
อ้าวทำไมเป็นทองปลอมอ่ะ
ซอมบี้
อ้าวทำไมมาสภาพทองปลอมอย่างนี้อะครับคุณ Clockman เฮ้ย
ฉันพูดเล่นนะมันก็แบบอุ้ยฉันต้องหยุดเวลาแหละฉันรู้สึก
เออ โอ้ผีมา
monster มันเยอะมากนะ
มันได้หยุดเวลาไว้แล้ว
ซอมบี้มันเยอะมากเลยทุกคน
คุณ Clockman ผมว่า
นี่ฉันทำอะไรให้ดูฉันทำอะไรให้ดูนะนี่ดูนะดูเจ้านี่เอาไว้นะนี่เดี๋ยวฉันจะทำอย่าง
ได้ครับได้ครับ
เอ๊ยเอ๊ย
นี้เลย
เฮ้ย
คุณ
โอ้เฮ้ย
แล้วถ้าคุณเปิดเวลา
ทุกคน
ระวังนะ
พวกหนูไม่
มัน
ก็จะเป็นโกโก้คันยัง
เป็นไรเหรอเนี่ย
โอ้
ไงล่ะ
นั่นไงหนูว่าแล้ว
ยโอ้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 ย
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันทำใครตายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ไม่โอ้ยผมเจ็บนิดนึงฮะ
ไม่ มีเลย
โอ้ยดีแล้วที่นายยังไม่ตายถ้านายตายฉันคงจะติดคุกหัวโตเลยนะ
โอ้ โอ
โอ้โฮ
้
ออกไปเดี๋ยวนี้ออกไป
คุณ Clockman
โอ้ยณตอนนี้ไม่น่าจะมีใครทำอะไรคุณได้แล้วครับคุณ
โอ้ คุณ
Clockman
ใช่เพราะคุณสามารถหยุดเวลา
มีสิถ้า G-Man Skibidi มันโผล่มาจะสู้ไม่ได้จะบอกไว้ให้
คุณมีพวกหนูอยู่คุณไม่ต้องกลัวเลยครับคุณ Clockman
ถูกต้องเดี๋ยวผมจะเป็นลูกน้องคุณเอง
เอางี้แล้วกันนะเดี๋ยวฉันขอไปหาเงาะป่ากินก่อนแล้วกันนะเอ้ยว่าแต่นั่นใครน่ะอ้อ
Skibidi
โอ้
การมัน
ไอ้ Skibidi
เอางี้แล้วกันมันมาจากไหนกันเนี่ย
โอ้ยมันตามคุณมาหรือเปล่าเนี่ย
ว่าแต่ไอ้หนุ่มอีกคนนึงหายไปไหนเนี่ยไอ้หนุ่ม
โอ้มันเยอะมาก
มาตามคุณมาได้เลยคุณ Clockman คุณผมว่าเดี๋ยวคุณค่อยมาแล้วกัน
เออ
โอ๊ย
ได้ได้ได้งั้นฉันไปหา
ไปได้แล้ว
ยิงแล้วเนี่ยปวด
เงาะป่ากินก่อนพวกนายเอาอะไรหรือเปล่าเนี่ย
หนูอยากกินด้วยเงาะป่า
ฉันอยากได้เอาแอปเปิล
เงาะป่ามีงั้นเหรอ
อา จจะไม่มีนะฉันก็แค่พูดไปงั้นแหละ Minecraft นะเป็นเกม Minecraft พวกนายต้องเข้าใจเลยนะ
หนูอยากกินเงาะโรงเรียนบ้านนาสาร
โอ้เงาะโรงเรียนพัฒนาศาสตร์ซะด้วยทำไมตองแบบชอบเหรอเนี่ย
ฉันไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายคุณ Clockman
โอ้มาทุกคนเราว่าแบบมันน่าจะมี Skibidi แถวนี้อีกเว้ยเราแบบปราบมัน
เราก็ว่างั้นน่ะดิเพื่อน
ไปไป
ทุกคนแถวนี้มันจะมี Skibidi หรือเปล่า
ไปไปกันที่อื่นกันดีกว่าทุกคน
ใช่ไปที่อื่นกันดี
Skibidi แบบ
ใช่ครับ
กว่า
โหดๆผมกลัวว่ามันจะมีตัวโหดโผล่
ไม่แต่ผมอยาก
นี่เราเดิน
มาดิ
ย้อน
เร็วมาก
เฮ้ย
อยากย้อนอดีตอะเพื่อน
ทุกคน
เฮ้ย G-Man เพื่อน
G-Man
เฮ้ย
เฮ้ยจีแมน
ทุกคนกลับฐานก่อน
โอ๊ยทำไม
เฮ้ยทุกคนกลับฐานเร็ว
โอ๊ย
ทุกคนกลับฐ
ฐานอยู่ฐานไม่มี
กลับ
าน
หนูโดน Skibidi รุม หนูจะตามหลัง
นี่เรามีฐานด้วยเห
ถอยมาอีหน
คุณไป
รอคุณ
ู
หนูกำลังวิ่งไปครับนี่หนูจะยิงมันด้วยตายไปซะ
เออ
เราต้องขึ้นไปบนแท่นหินนั่นนะที่เราไปรวมตัวกันเมื่อกี้อ่ะ
ไหนไหนไหน กลับไปโอ้ Skibidi
ไหนครับผมกำลังตามคุณมา
โอ
เยอะมากเลยทุกคน Skibidi โคตรเยอะเลย
้
โหนั่นมัน Skibidi โดบโดบสินะ
เฮ้ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ดบดบโอ้ย
เอาละจัดการมันทุกคน
Skibidi โดโดเกเก
การมันเลยทุกคน
การมันแค่นี้ไม่ขนามือพวกเราหรอก
นี่นี่ตายไปซะ
นี่แน่ นี่แน่
ไอ้พวก Skibidi หน้าโง่
ตายซะ
นี่ฉันฆ่า Skibidi ไปตัวหนึ่งเนี่ยเห็นไหมวิญญาณของมัน
โอ้
นี่คุณ
ลอยอยู่
โอ๊ยนี่คุณ
คอมแมน มันเหลือแค่จีแมนแล้วล่ะ
และนี่คือ Skibidi นะเนี่ยฉันฆ่ามันมีเนื้อ
ไหนอ่ะ
แต่ว่า
มันด้วย
นี่คือไก่ต่างหาก
คุณคอกแมนไก่มันตายด้วยเนี่ย
นี่มันไก่นะ
เอ้ยฉันขอโทษจริงๆนะฉันว่าเราควรจะฆ่าเจ้าคอกแมนนั่นนะ
ดูไอ้จีแมนอยู่ตรงนู้น
จีแมนอยู่ตัวเดียวคง
เดี๋ยวฉันจะหยุดเวลาแล้วกันนะเดี๋ยวพวกนายยิงถล่มมาเลยนะเข้าใจไหม
ไม่อันตรายหรอก โอเค
ได้เลยครับ
พวกเราจะฆ่าจีเมนได้ใช่ไหม
โอเค ฉันจะหยุดภายใน 3 2 1พวกนาย
มันใหญ่มากเลย ไป
นี
คงปา
ยิงแม่งเลย
่
ระเบิดนะฉันคิดว่านะ
ยิงมันยิงมัน
แต่หนูจะหลบอยู่ด้านหลังคุณโอ๊ยระเบิดเพื่อนระวัง
นี่ ระวังนะเดี๋ยวจะโดนระเบิดเอาทุกคนอย่าเข้าไปใกล้ทุกคนพร้อมหรือยังพร้อมปล่อยเวลาหรือยัง
อีกแล้ว นี่คุณจีแมนถ้าจะเริ่มเวลาก็บอกผมก่อนนะ
ได้เลย
ใช่หนูจะออกไปจากตรงนี้
พวกนายคิดว่าแค่นี้พวกมันจะตายหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะไม่เหลือซากอะน่าจะกลายเป็นแบบโถ
ไม่โอ้ my god คุณ
อึเลยอะ
ล้อมวงมัน
เอาละแล้วจะทำให้เวลาเดินต่อนะทุกคนออกห่างจากระเบิดแล้วก็ลูกไฟนะโอเค
เฮ้ยหนูต้องออกก่อน
คุณจีแมนนับ
3 2 1
ไว้ตุ้ม
ต้ม
โอ้โฮ
โอ
โอ้้
ไม่เหลือซากเลย
โอ๊ยระเบิดกระเด็นมาถึงนี่
โอ
เฮ้ยระวังโดนลูกหลงกัน
เลยคุณคอก
้
นะทุกคน
แมน
ไม่โดนครับชุดถึกมากตอนเนี้ย
โอ้พวกนายนี่เป็นวีรบุรุษจริงๆเนี่ยสามารถฆ่าเจ้าบอสจีแมนได้เนี่ย
โอ้โฮ
แน่นอนอยู่แล้วครับพวกผมมันสุดยอดอยู่แล้ว
คือผมว่ามันเป็นผลงานของคุณต่างหากนะครับคุณคอกแมน
คุณคอกแมนคุณรู้ไหม
เฮ้ยแต่
โอ้ยพวกนายไม่ต้องชมฉันหรอกฉันรู้ว่าฉันเก่งที่สุดในจักรวาล
เนี่ย
โอ้แต่ผมว่าส่วนหนึ่งก็เพราะพวกเราด้วยนะกล้องเพราะพวกเราเก่งยังไงล่ะ
นะ ไม่เพราะฉั
ใช่แล้วอ้าว
เปล่า
นให้ของพวกนายต่างหาก
แต่คุณรู้ไหมว่าเวลาหนูคุยกับคุณหนูเข็ดคอมากเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ต้องเงยหน้าแบบมอง
หนูเงย
เออ
ฟ้า
หน้า
โทษทีว่า
เลยโอ้
อย่างเงี้ย
ฉันตัวสูงนั้นเดี๋ยวฉันจะย่อขนาดตัวแล้วกันนะ
คุณแบบสูงมาก
อุ๊ยคุณสามารถย่อขนาดตัวได้ด้วยเหรอเนี่ย
เออ เฮ้ยปรับขนาดตัวเองสุดยอดอ่ะเอ้ย
โอ้อ้าวคุณอยู่ไหนอ้าวเฮ้ย
เอาละเอาละเดี๋ยวฉันจะอยู่อย่างนี้แล้วกันนะ
คุณเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยคุณ
เดี๋ยว
Clockman คุณโอเคไหมเนี่ยคุณเริ่มมึนหัวแล้วเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรฉันโอเคฉันโอเคฉันชอบอยู่
เออ
คอกแมนเป็นคนติด
ใต้ดิน
เออ
ดินอะ
เฮ้ยทำไมคุณ
ฉันเป็นคนติดดินนะโทษ
โอ้โฮ
ติดโอ้โหติดดิน
ทีนะ
คุณ Clockman
ติดดินซะด้วย
คุณคอกแมนครับ
ติดเล่นเสียด้วยนะเนี่ยหนูว่า
เอางี้นี่ฉันตัวเท่าพวกนายนะเนี่ย
อ่า โอ้ใช่เออคุยง่ายขึ้นเยอะเลยคุณคอกแมนตัว
นี่มันเป็น ดีแล้ว
นี่คุณ
คุณแบบ
หนู
คอกแมนผมมีคำถามอ่ะ
ไม่เจ็บคอ
คำถามคืออะไรเหรอ
คือตอนที่คุณหยุดเวลามี item อะไรหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
มันเป็นความลับของฉันนะพอดีว่าเห็นตรงหัวใช่ไหมมันมีนาฬิกานะ
เห็นครับ
ใช่หนูเห็นครับ
มันมีเข็มเหมือนเข็มหยุดเวลา
นี่คือ สิ่งที่ฉันใช้อะนะ
เข็มหยุดเวลา
เออผมขอคุยเพื่อนแป๊บนึงนะครับคุณคอกแมน
ได้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอ๊ะ
ผมไปเดินเล่นก่อนแล้วกันทุกคน
กล้อง
แกมีแผนชั่วร้ายอีกแล้ว
ไปก่อนนี้
ผมว่าเราหยุดเวลาปุ๊บแล้วเราก็ฆ่ามันเลยดีไหม
เอ้ยทำไมมึงชั่วร้ายอีกแล้วพ่อเพื่อน
แล้วเรา แล้วเราก็เอาของมันมาเลยแล้วเราก็จะเป็น
ฉันจะไปรอที่รูปปั้นหินนะ
คนที่ทรงพลัง
โอเคครับโอเคครับครับครับโอเคครับเอ้ยกล้อง
แต่เราหยุดเวลาเขาไม่ได้นะเนี่ย
ต่อ เดี๋ยวผมจะให้สัญญาณนะเพื่อนพอผมพูดว่าหยุดเวลาปุ๊บแล้วผมเวลาก็จะหยุดแล้วเราก็ฆ่าแม่งเลยโอเคไหม
เฮ้ย
แล้วก็ยึดของที่เป็นของของเรา
เคเพื่อน
ได้เลยเออใช่
โอ้โฮนี่พวกแกแต่ข้างหน้ามี Skibidi เนี่ย
เอ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวแค่นี้จิ๊บจ้อย
เฮ้ยทำไม Skibidi มันเยอะจังวะเนี่ยมันมาจากไหนกันเนี่ย
โอ้ย
นั่นน่ะสิ
นั่นดิ Skibidi มาจากไหนอีกแล้วเนี่ย
อืม นี่ ไอ้ Skibidi
เอ้ยเยอะจังเลยเนี่ย
เดี๋ยวเติมกระสุนแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเจ้าหนูเอา item ของฉันกลับคืนมาแล้วล่ะเดี๋ยวมันจะฆ่าฉันซะก่อนนะ
ไหนคุณ อยู่ไหนเนี่ย
นี่ นี่ไอ้ Skibidi
นี่ไงฉันอยู่นี่ไงล่ะ
แป๊บนึงนะผมยังไม่ว่างแป๊บนึงนะครับ
นี่นี่ตายไปเถอะ
เฮ้ยฉันช่วย นะเจ้าหนูทำไมนายถึงไม่หยุด
ตายไปโอ้ย
โอ้ยเยอะจังเลยเนี่ย
เวลาวะเนี่ย
Skibidi
โอ้ฟอร์ด
นาย
ทำไมมันมา
อยู่ไหนเนี่ย
ใช้เป็นหรือเปล่าเนี่ย
ข้างหลังอีกไม่หมดเลย
ผมไม่ช่วยผมยิงอยู่แถวนี้อะไม่เห็นว่าเหรอ
ไม่ฉันหมายถึงเจ้าหนุ่มที่เอานาฬิกาฉันไปเนี่ยนายใช้เป็นหรือเปล่าเนี่ย
แต่ ข้างหน้า Skibidi มันมาอีกแล้ว
แป๊บนึงนะครับมัน ตองไอ้ตองมานี่ตอง
นี่เพื่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมว่ามันน่าจะมี
เพื่อนตายแล้ว
Skibidi เหลืออยู่
คุณจะเอาคืนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะ
ฟอร์ด 3 1
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยผมหยุดเวลาแล้วเพื่อนผมหยุดเวลาแล้ว
นาฬิกาแตกเหรอ
อยู่เวลาเฮ้ย
เดี๋ยวนี้พวกนายจะทำอะไรเนี่ย
นี่
เอ้า
ฉันเป็นเจ้าของนาฬิกานะตอนหยุดเวลาฉันก็เดินอยู่เลยพวกนายบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ย
เอ้า
เอ้ยอย่าบอกนะว่าพวกนายวางแผนจะขโมยของของฉันน่ะ
อีบ้า
เฮ้ย
มันเป็นแผนของ
ไม่มีครับ
เฮ้ยมันเป็นของมันเหรอไม่ใช่กล้องทำไมโยนความผิดไว้เราเหี้ย
ไอ้ฟอร์ดต่างหากครับ
ไม่มีแผนของใครทั้งนั้น
แผนของนายเว้ย
เอางี้ถ้ามีคนรับสารภาพคนหนึ่งฉันจะให้อภัยพวกนาย
นาฬิกาอยู่ที่คน
ไอ้กล้องไอ้กล้อง
ทุกคน
ไอ้ฟอร์ด
ไอ้กล้องไม่ต้องไปเลย
หนูว่า
มันคือไอ้กล้องครับ
เอาละตอนนี้ฉัน
น่าจะเป็นแผนของ Skibidi
จะบอกให้นะฉันสามารถหยุดเวลาพวกนายด้วยนะฉันจะหยุดเวลาพวกนายทุกคนเลย
ฮะ
เฮ้ย
คุณทำอะไรกับพวกหนูเนี่ย
เอ้ยมันขยับไม่ได้
เฮ้ย
นี่คือข้อหาที่พวกนาย
หายแล้ว
ขยับไม่ได้
วางแผนแปลกๆกันนะ
เฮ้ยคุณ
เฮ้ยเอา
ไม่นะ
นี่อยู่กิน
ทำยังไงดีอะ
เฮ้ยคุณทำอะไรกับพวกเราเนี่ย
นะเจ้าเด็กกระโปรง
เอ้ยไม่นะ
เฮ้ย
โอ้ย
นี่โชคดีที่เรามี
เฮ้ยทุกคนมันไม่ตายมันไม่ตาย
เกาะอันสุดยอด
ไม่
เอ้ย
โอ้ยแล้วก็สุด
ตาย
มา
ยอดอะ
เอ้ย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 ไม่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 
ไม่ตาย
เขาไม่มีทางตายเว้ยคุณพวกแมนเออ
ไม่ไม่ ไม่นะมันเล่นพวกเราแล้ว ของแฟนเล่นเราแล้วทุกคนโอ้ยไม่นะ
ไอ้คุณ
นี่เป็นขโมยนาฬิกาคุณ
โอ้ย
โอ้ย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 แอะ
เฮ้ยทุกคนหนีของแฟนแล้วอ้า
ทำไมเนี่ยคุณ
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ทุกคนผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอยากให้ผมช่วยกันหรือแกล้งใครเป็นตัวหลีก็คอมเมนต์นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน
โดดน้ำเลย
see you again นะครับผมบ๊ายบาย